หรือนี่อาจจะเป็นการสิ้นสุดยุคทองของแม่น้ำหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้พบกับข่าวหวยรายวัน บ้านตังฟูพารวยครับ หลังจากผลออกสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งคือเลข ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เลขหน้าสามตัวคือ สี่ สอง หนึ่ง และ หก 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 เลขท้ายสามตัวคือ หนึ่ง หก ศูนย์ และ สาม ห้า ห้า ส่วนเลขท้ายสองตัวคือ สอง สาม ทางด้านแม่น้ำหนึ่งที่ให้แนวทางเลขเด็ดแม่นๆประจำมาหลายงวด จนมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ในงวดนี้ก่อนออกผลรางวัล แม่น้ำหนึ่งก็ได้ให้แนวทางไว้หลายครั้ง ล่าสุดคือการไลฟ์ในคืนก่อนวันหวยออก เจ้าตัวก็ยังไลฟ์เล่าความฝัน ที่เห็นพญานาคว่ายน้ำรวมทั้งเหตุการณ์ที่ตนไปพบรอยประหลาดบนตู้คอนเทนเนอร์หน้าองค์ปู่นาคาอนันตนาคราช สรุปเลขแนวทางที่แม่น้ำหนึ่งให้ไว้มีดังนี้ เก้า ห้า เก้า สาม ห้า สาม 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 แปด แปด เก้า ห้า สาม สาม ห้า สาม และให้เน้นไปทาง เก้า แต่หลังจากผลรางวัลออกมาพบว่าเลขเด็ดที่ให้แนวทางไว้ที่ใกล้เคียงกับรางวัลเลขท้ายสามตัวคือ สาม ห้า ห้า ส่วนเลขที่เหลือไม่มีความใกล้เคียงใดๆเลย ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ผ่าน Facebook ขอโทษแฟนคลับ โดยระบุว่างวดนี้หลุดงวดหน้าเจอกันใหม่เด้อ ซึ่งหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งได้โพสต์แล้ว ก็ได้มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย หากใครไม่อยากพลาดแนวทางเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นฮานอย ลาว หรือรัฐฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ส่วนวันนี้บ้านตังฟูพารวยต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ